แข้งแล้วใส่ได้เลยสาวะเธอเออ
เนี่ยค่ะกำลังจะบอกที่ไปเรือไปเอามาเลยค่ะไปเอาไปเรือมาเลย
สีสวยนะนั่นแหละ
เอาเลยจ้า
นี่นับชุดอะไรเนี่ย
นะคะ โหยอยากแก้ถ้าแก้โหยข้าวหัวทำไม่โทษ อ่าค่ะ เสร็จแล้ว
มาจำตำแหน่งด้วย
แล้วไปเรือไปยัง
ไม่เป็นไร
อ่า
แป้ง
ใน ทุ่งแป้งมีพ่อครูแล้วแคร้อนแคร้อน
เริ่มแววแล้วเริ่มแววแล้ว
อ่า
โอ้ยมือจะมัง เอาอะไรเสียวะ
นวดก่อนค่ะแกะแล้วนวดก่อนค่ะ
ขายอันสีชมพูนะขายอันสีเหลืองนะ ขายไฟเบอร์นะ ครูพัด
แป้งที่เอามานวดค่ะ
ใส่หน่อยได้เลยมึง
ใน ทุ่งแป้งมีพ่อครูแล้วแคร้อนแคร้อน
เริ่มแววแล้วเริ่มแววแล้ว
อ่า
โอ้ยมือจะมัง
ใส่หลังค่ะแล้วก็ผสมเข้าด้วยกันนะคะ
แต่ว่าแป้งต้องใส่ก่อนไม่ใช่
นี้แหละ แรงที่มีเอามาใช้ขั้นตอนนี้แหละค่ะ
ผมนี่ตรงนี้ใช้เอาแต่แล้วว่าอยู่ว่าใส่สังขยา
ครูพัด
เอาลงอ่ะร่อนเลยจ้ะร่อนเลยจ้ะร่อนเลยผัดจ้ะ
ครูพัดมานี่ก่อน
เสร็จแล้ว
มาจำตำแหน่งด้วย
แล้วไปเจอไปยัง
ไม่เป็นไร
อ่า
แป้ง พยายามตะลม
เสีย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 เออเป็นก้อนหมดแล้วเบอร์
นี่มันจะใส่ไส้เวลามันสุกกันเหมือนเก็บปูได้เหรอ
เอาซูสมาด้วยอย่าเอาแต่แป้งซูสต้องเอากันถ้าไม่เอาซูสไม่เข้าใจ
บางสูตรก็ใช้น้ำตาล
แต่ก็ยากเอ้า
ไม่ได้ค่ะถ้าถ้าเขียนรอบก็น้ำตาลทรายกับน้ำทิ้งหมด หมดค่ะตามด้วย
มาจำตำแหน่งด้วย
แล้วไปเจอไปยัง
ไม่เป็นไร
อ่า
แป้ง
น้ำตาลทราย
บางสูตรก็ใช้น้ำตาล
แต่ก็ยากเอ้า
ไม่ได้ค่ะถ้าถ้าเขียนรอบก็น้ำตาลทรายกับน้ำทิ้งหมด
เปิด
หมดค่ะตามด้วยน้ำค่ะหนึ่งร้อยเท
มันยังไม่สุก
ใส่เนยก้อนสูงเหรอ
ลงไปจ้ะ
ใช่ แป้งต้องสุกก่อน
ใช้พลังเยอะค่ะใช้ถาดอลูมิเนียมดีกว่านะจ๊ะพลาสติกมันติดจ้ะ
ถ้าแป้งไม่สุกเดี๋ยวกินดิบเลย
อ่า เขายังจ๊ะ
ถ้ามันเวลแล้ว
ไหนจ๊ะร่อนแป้งมาถึงให้หรือยัง
ไฟอ่อนแล้วเนาะ
ไม่ไฟแล้ว
อ๋อเปิดไฟแอนโลไว้
เขาใส่ให้แล้วในทุ่งแป้งมีพวกฟูแล้วนะคะ
เหมือนกันเละเหมือนกันกับไอ้
อ่า
สังขยาข้าวตาลเมื่อกี้
จ้ะ แล้วไม่ใส่กะละมังก่อนเหรอคะเดี๋ยวมีน้ำมีน้ำตาลมีทรายมีน้ำตาลทรายมีเกลือ
ไอ้ไอ้นี่เราใส่นุ่มนุ่ม พยายามตะลม
เนี่ยค่ะกำลังจะบอกไอ้ที่แป้งเชื้อไปเอามาเลยค่ะไปเอาแป้งเชื้อมาเลย
สีสวยเนาะ
เปิดเลยจ้า
หอมเนาะหอมเลยนะ
ขานูเหลือมนู้แล้วตาสิ
จ้า
นูขานู
เออนี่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  เรียกมาดิกะ
ครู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 แข่งแล้วแข่งแล้วแข่งแล้ว
พี่เรียกครูมาดิ
แข่งแล้ว แข่งแล้วใส่ได้เลยสาวะเธอเออ
แห้งเลยตาลบ
ไม่ครูไม่ล้อมาดิ
ครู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 
เป่าไฟแล้วยัง
ใส่เนยได้ยัง
เป่าไฟยัง
เดี๋ยวใส่เกลือน้ำตาลก่อน
ยังไม่ใส่เนยดิใส่ไหม
แป้งกับผง อ่าเกลือ
นั่นเริ่มแววแล้วนะ
นี่เปิดไฟแรงไปนิดอ่ามันมันยังไม่สุกดิ
น้ำเปล่า
หอมเนาะ หอมเลยนะ
ขานูเหลือมนู้แล้วตาสิ
จ้า
นูขานู
เออนี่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 
ไม่ชอบสุด
อ่าเขาบอกว่าหรือ
ไม่ครูไม่ล้อมาดิ
ครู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 
เป่าไฟแล้วยัง
ใส่เนยได้ยัง
เป่าไฟยัง
ยังไม่ใส่เนยดิใส่ไหม
แป้งกับผง
พยายามตะลม
ใน ทุ่งแป้งมันมีพวกคูแล้วแคร้อนแคร้อน
เริ่มแววแล้วเริ่มแววแล้ว
อ่า
โอ้ยมือจะมัง คนแต่หนุ่มหนุ่มนวลเหรอ
ใช้ใส่นมข้นใส่น้ำตาล
ใจเย็นๆนะจ๊ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยนวดในถาดนะคะใจเย็น
อ๋อแทนน้ำตาลแต่ว่านมนุก็ยังใส่ปกติสดไอ้นมนมอะไรแล้วนมสดเหรอ
ๆร่อนแป้งแล้วก็ใส่ใส่น้ำเลยจ้า นวดไปเลยจ้า
ยังไม่แววที
ไม่เวลหมายความว่ายังไม่สุก
ไม่แวว
เอานี่เอา
นั่นแหละเคลียร์ขนม
ใน ทุ่งแป้งมันมีพวกคูแล้วแคร้อนแคร้อน
เริ่มแววแล้วเริ่มแววแล้ว
อ่า
โอ้ยมือจะมัง
ไปเลยจ้า นวดไปเลยจ้า
ยังไม่แววที
ไม่เวลหมายความว่ายังไม่สุก
ไม่แวว
เอานี่เอา
นั่นแหละเคลียร์ขนม
เสีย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 เดี๋ยวเป็นก้อนหมดแล้วเบอร์
นี่มันจะใส่ไส้เวลามันสุกกัน
เหมือนเปียกปูด้วยเหรอ
เสีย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 เดี๋ยวเป็นก้อนหมดแล้วเบอร์
นี่มันจะใส่ไส้เวลามันสุกกัน
เหมือนเปียกปูด้วยเหรอ
เอาอันนี้ถือว่ะ
นวดก่อนค่ะแกะแล้วนวดก่อนค่ะ
ขายอันสีชมพูนะขายอันสีเหลืองนะ ขายไฟเบอร์นะ ครูพัด
แป้งที่เอามานวดใหม่ก่อน
ใส่เนยได้แล้วมึง
เอาซูตมาด้วยอย่าเอาแต่แป้งซูตต้องเอากันถ้าไม่เอาซูตไม่เข้าใจค่ะแล้วก็ผสมเข้าด้วยกันนะคะ
แต่ว่าแป้งต้องใส่ก่อนไม่สุกดิ
นี้แหละ แรงที่มีเอามาใช้ขั้นตอนนี้แหละค่ะ
ผมในตรงนี้ใช้เอาแต่แล้วว่าอยู่ว่าใส่
คนแต่หนุ่มหนุ่มนวลเหรอ
ใช้ใส่นมข้นใส่น้ำตาล
ใจเย็นๆนะจ๊ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยนวดในถาดนะคะใจเย็น
อ๋อแทนน้ำตาลแต่ว่านมนุก็ยังใส่ปกติสดไอ้นมนมอะไรแล้วนมสดเหรอ
ๆร่อนแป้งแล้วก็ใส่ใส่น้ำ
เสีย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 เดี๋ยวเป็นก้อนหมดแล้วเบอร์
นี่มันจะใส่ไส้เวลามันสุกกัน
เหมือนเปียกปูด้วยเหรอ
ไม่ชอบสุด
อ่าเขาบอกว่าหรือ น้ำตาลทราย
บางสูตรก็ใช้น้ำตาล
ไหนก็ย่าเอ้า
ไม่น่าค่ะถ้าถ้าเขียนร่อนก็น้ำตาลทรายกับน้ำทิ้งหมด
คนนี้เลย
หมดค่ะตามด้วยเสร็จแล้วไปเอาแป้งเกลือมาแล้ว
ไม่นะ มาจำตำแหน่งด้วย
แต่ละผู้ไปเอาแป้งเกลือมาเลยยังคะ
ไม่เป็นไร
อ่า
แป้งรสชาติสุด
อ่าเขาบอกว่าผือ ที่มันมีที่อีกไหม
ๆสวยไหม
อ้าว
มาพักสักเดียว
หอมเนาะ
อืม
หอมเลยนะ
ขานู้เหลืองนู้แล้วตาสิ
จ้า
นู้ขานู้
เออนี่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 
หอมเนาะ หอมเลยนะ
ขานู้เหลืองนู้แล้วตาสิ
จ้า
นู้ขานู้
เออนี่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 
พยายามตะลม
น้ำค่ะหนึ่งร้อยเท
มันยังไม่สุก
ใส่เนยก่อนสุกหัว
ลงไปจ้ะ
ใช่ แป้งต้องสุกก่อน
ใช้พลังเยอะค่ะใช้ถาดอลูมิเนียมดีกว่านะจ๊ะพลาสติกมันติดจ้ะ
ถ้าแป้งไม่สุกเดี๋ยวกินดิบเลย
นี่นับชุดอะไรเนี่ย
นะคะ โผยอยากแก้ถ้าแก้โผยข้ามหัวทำไม่โทษ อ่าค่ะครูลดก่อน
ตั้งยังไม่ใส่แป้งไม่สุกที่ไม่ใส่ที่
ลดแป้งกับผงฟูแล้วเดี๋ยวตามด้วยเกลือ
ไม่ใช่โอ้ให้ใส่ใช่ไหม
ใช่แป้งต้องใส่นะ
ไหนไอ้นั้นไอ้นั้นไปไหนแล้วอ่ะ
ถ้าจะไม่ใส่เลยกาการนี้เวลา
ร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ใส่เกลือเดี๋ยวน้ำตาลนะจ๊ะ เนี่ยค่ะกำลังจะบอกไอ้ที่แป้งเกลือไปเอามาเลยค่ะไปเอาแป้งเกลือมาเลย
สีสวยเนาะ
นั่นแหละ
เปิดเลยจ้า
ไม่ครูไม่รอมาที
ครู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 
เบาไฟแล้วยัง
อ่ะ
ใส่
คะ
แป้งกับผงฟูร่อน
เนยได้ยัง
เบาไฟที่เบาไฟยัง
ก่อนอย่าใส่เกลือน้ำตาลก่อน
ยังไม่ใส่เนยดิใส่ไหม
แป้งกับผง อ่าเกลือ
นั่นเริ่มแววแล้วนะ
นี่เปิดไฟแรงไปนิดอ่ามันมันยังไม่สุกที่
น้ำเปล่า ใน ทุ่งแป้งมันมีพวกฟูแล้วแคร้อนแคร้อน
เริ่มแววแล้วเริ่มแววแล้ว
แคร้อน อ่า
โอ้ยมือจะมัง
เอาซูสมาด้วยอย่าเอาแต่แป้งซูสต้องเอากันถ้าไม่อ่านซูสไม่เข้าใจ
คนแทนหนุ่มหนุ่มนวลเหรอ
ใช้ใส่นมข้นแทนน้ำตาล
ใจเย็นๆนะจ๊ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยนวดในถาดนะคะใจเย็น
อ๋อแทนน้ำตาลแต่ว่านมนุกก็ยังใส่ปกตินมสดไอ้นมนมอะไรแล้วนมสดเหรอ
ๆร่อนแป้งแล้วก็ใส่ใส่น้ำใน ทุ่งแป้งมันมีพวกฟูแล้วแคร้อนแคร้อน
เริ่มแววแล้วเริ่มแววแล้ว
อ่า
โอ้ยมือจะมัง
ใส่ถังค่ะแล้วก็ผสมเข้าด้วยกันนะคะ
แต่ว่าแป้งต้องใส่ก่อนไม่สุกที่
นี้แหละ แรงที่มีเอามาใช้ขั้นตอนนี้แหละค่ะ
ผมในตรงนี้ใช้เอาแต่แล้วว่าอยู่ว่าใส่นี่ใส่
แล้วก็ เข้าด้วยกันนะคะ
แต่ว่าแป้งต้องใส่ก่อนไม่ใช่
นี้แหละ แรงที่ดีเอามาใช้ก็ตอนนี้แหละค่ะ
ผมในตรงนี้ใช้เอาแต่แล้วว่าอยู่ว่าใส่สังขยา เหมือนกันเละเหมือนกันกับไอ้
อ่า
สังขยาข้าวสารมาเกียน
ค่ะ แล้วไม่ใส่กะละมังก่อนเหรอคะเดี๋ยวมีน้ำมีน้ำตาลมีทรายมีน้ำตาลทรายมีเกลือ
ไอ้ไอ้นี่เราใส่นม นม
นี่นักพูดอะไรเนี่ย
โอยอยากแก้ถ้าแก้โอยข้าวหัวค่ะไม่โทษ อ่าค่ะ
นี่นักพูดอะไรเนี่ย
โอยอยากแก้ถ้าแก้โอยข้าวหัวค่ะไม่โทษ อ่าค่ะ
แป้งตะลมตั้งยังไม่ใส่แป้งไม่ทุกที่ไม่ใส่ที่
ไข่ฟูร่อนก่อน ร่อนแป้งผสมปูนแล้วเดี๋ยวตามด้วยเกลือ
ไม่ใช่โอ้ให้ใส่ใช่ไหม
ใช่แป้งต้องใส่นะ
ไหนไอ้นั้นไอ้นั้นไปไหนแล้วอ่ะ
ถ้าจางไม่ใส่เลยกากานี่เวลา
ร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลนะจ๊ะ เอาซูสมาด้วยอย่าเอาแต่แป้งซูสต้องเอากันถ้าไม่อ่านซูสไม่เข้าใจ
คนแทนหนุ่มหนุ่มนวลเหรอ
ใช้ใส่นมข้นแทนน้ำตาล
ใจเย็นๆนะจ๊ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวค่อยนวดใน
อ๋อแทนน้ำตาลแต่ว่านมนุก็ยังใส่
ก็
ถาดนะคะใจเย็น
ปกตินมสดไอ้นมนมอะไรแล้วนมสดเหรอ
ๆร่อนแป้งแล้วก็ใส่ใส่น้ำ อ่าเกลือ
นั่นเริ่มแววแล้วนะ
นี่เปิดไฟแรงไปนิดอ่ามันมันยังไม่สุกดิ
น้ำเปล่า
แป้งตะลม
ไข่น้ำค่ะ